ครับพี่น้องอ่าขอต้อนรับและก็ขอสวัสดีพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับครับมื้อนี้ก็เป็น อ่ามื้อ ถือว่าเป็นมือมือโฮมหน่อยเนาะนะครับเป็นมื้อเจริญพระพุทธมนต์ในพิธี เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่พระมหาแปลง ปคุโณอดีตเจ้าคณะอำเภอคอวังรูปแรกอดีตเจ้าวาด วัดปันเปาะและอดีตเจ้าวาดวัดป่าลำดวนครับพี่น้อง มื้อนี้ เป็นกำหนดการพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ที่ทาง อำเภอเขามีการเปลี่ยนแปลงเดิมที่จะเจริญพระพุทธมนต์ในในมืออื่นวันที่ยี่สิบเก้านะครับแต่เนื่องจากว่ามีพิธีวางศิลาฤกษ์นำนะครับก็เลยยานเวลาบ่พอก็เลยขยับมาเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์มื้อนี้มื้อนี้พี่น้องลังไหลเข้ามานะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านโรงทานก็ดีนะครับ พี่น้องก็มาเตรียมตั้งแต่ช่วงบ่ายเฮาก็เฮ็ดงานกันมาหลายมื้อมื้อนี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนเดินทางมารวมพันคนนะครับจากตรวจเช็คทางด้านเก้าอี้นะครับ ซึ่งมืออื่นจะเป็นมือพิธีใหญ่นะครับเป็นมือพิธีใหญ่มือนี้ทาง คณะฝ่ายกองอำนวยการเฮาก็มี ให้พี่น้องได้บูชาทองนะครับซึ่งทองนี่มีอยู่สามขนาดนะฮะ ขนาดแรกก็คือขนาดแผ่นนะครับเป็นแผ่นบางๆนะฮะบูชาแผ่นละยี่สิบบาทนะครับสามารถที่จะบูชาได้ฮอดมืออื่นแต่ในส่วนที่เป็นแท่งนะครับเป็นเป็นแท่งแท่งละครึ่งกิโลเนี่ย ราคาให้พี่น้องบูชาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็แท่งละหนึ่งกิโลกรัมบูชาแท่งละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งจะปิดการบูชาในในรอบแรกนี่เพราะว่าต้องใช้เวลาหลอมเป็นเป็นเวลาที่ยาวพอสมควรแต่ว่าในแผ่นทองยี่สิบบาทเนี่ยมืออื่นก็ยังสามารถ เข้ามาบูชาได้นะครับเพื่อ รอรูปรอหลวงปู่พระมหาแปลง ปคุโณของเฮาซึ่งมืออื่นนะครับประธานฝ่ายฆราวาสนะครับโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชลธียังตรงนะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและก็มีพระเทพวงศาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดยโสธรนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีกำหนดการก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับกำหนดการเดิมที่อาจจะเริ่มเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่เนื่องจากว่ามีพิธี ไอ้วางศิลาฤกษ์นะครับก็เลยขยับเวลาถอยล่นขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมงฉะนั้นมืออื่นเจ็ดโมงเช้าพี่น้องต้องเริ่มเข้าพื้นที่นะครับมืออื่นหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆบ้านวัดโรงเรียนหมู่บ้านชุมชนนะครับจะนำต้นผ้าป่าเข้ามาร่วม เป็นเจ้าภาพร่วมสมทบทุนสร้างรูปหล่อ เหมือนหลวงปู่มหาแปลง ปคุโณนะครับอดีตเจ้าคณะอำเภอคอวังอดีตเจ้าวาดวัดบ้านเปาะอดีตเจ้าวาดวัดป่าลำดวนนะครับและก็ที่นี่บ่ได้ให้หลวงปู่อยู่ตากแดดตากฝนนะครับจะมีพระพุทธรูปอยู่พร้อมจะสร้าง มืออื่นจะวางศิลาฤกษ์แล้วก็จะสร้างศาลาให้หลวงปู่อยู่นะครับ ในวงเงินเบื้องต้นเขาต้องการวงเงินอยู่ที่เอาหกแสนบาทนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็จะมีรูปหล่อเหมือนนะครับให้พี่น้องที่ร่วมโมทนาบุญตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ผู้ที่บริจาค ห้าพัน บาทขึ้นไปจะได้จารึกสลักซื้อไว้ที่ฐานหลวงปู่ที่จะประดิษฐานนี่ครับอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอแต่ในส่วนนอกเหนือจากนั้นหมู่บ้านชุมชนก็จะให้ไปหมู่บ้านละองค์ละองค์ในส่วนของพี่น้องที่บริจาค หนึ่งพัน บาทแต่บ่เกิน สองพันห้าร้อย บาทพี่น้องก็จะได้เหรียญ หลวงปู่รุ่นนี้แหละครับรุ่นเททองรอเนี่ยนะครับพร้อมใบโมทนาบัตรนะครับมื้อก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับเวลา เททองนะครับเก้านาฬิกานะครับเพราะว่าเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มทางพิธีทางพราหมณ์นะครับบวงสรวงเทวดาฟ้าดินนะครับแล้วจากหันเวลาเก้าโมงสิบเก้านาทีนะครับจะเป็นพิธีเททองโดยท่านประธานก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชลธียังตรงแล้วก็มีทางพระเทพวงศาจารย์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดยโสธรจะย่อนแผ่นทองลงนะครับหลังจากนั้น พระคุณเจ้านะครับพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเก้าจบลันคองลันกองลันละคั่งนะครับต่อจากนั้นห่างกันประมาณสามสิบนาทีก็จะมาทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็จะ เป็นเสร็จพิธีไปนะครับในส่วนเททองกับเทไปนะครับ มือนี้นะครับเวลาอันเป็นมงคลนะครับ เดิมที่นัดพี่น้องไว้ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเวลาอันเป็นมงคลเริ่มพิธีเวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับก็จะได้นำพาพี่น้องศาสนาพิธีก่อนเพื่อจะนำพาพี่น้องเข้าสู่พิธีการทางศาสนาเป็นพิธี เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับพี่น้อง
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติติยาสัพพทุกขวินาศายะวริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติติยา สัพพพยะ
นุภาโวสทาลักขตุติ ปริตวานเมตังสเมตาภะทันตา อวิจิตจิตาภริตังภะนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิภรัตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสลขะลวิสเม ยาคะกันทปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรตนังสาธโวเมสุนันตุ
มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิโยจักขุมาโมอะมะ ภะคะโตสัมมาสัมพุทโธสุขโตวิมุตโต สัมปัสสะวินิโมจยันโตภะเกจิ มาชนะทังวินายาพุทธังวรัน ทิรสานามามิโลกัสสะ ทัจจวินายกัจจตังเตนะสาเตนะยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทัสโยวิยาทัส นุโคโยโลกัสสะปะ ปจิเรจะเจตาสันโตสยังสันตินิโยสโกจะสวากาตตัม วิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเม ตุนะโมระหะโตสัมมาเต นิตังนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธเส ระเทติโนนะโม โอมาสยาราตาส ปะเทสวาโสจะโพ จะกตปุญญาตา ตสัมมา ทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมัน สุปายาสาภิทุกขา ปิเยหิสัมปโย ปิเยหิวิปโยโค
นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับที่มาบูชาแผ่นทองก็ดีทางโล่งท่านก็ดีทางไก่ทางไก่ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับซอยกันประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องมื้ออื่นเช้าวันที่ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตรงกับมื้อ ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายหรือว่าเดือนหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ผมผู้ใหญ่สุนันท์บุญนำผู้ใหญ่บ้านบ้านปอหมู่หกในฐานะของคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ดำเนินงานนะประสานเรื่องเงินเรื่องทองนะครับขอขอบคุณพี่น้อง เดินทางไกลทางไกลมีแต่ความปลอดภัยขอขอบคุณอาจารย์ Cherd Sangkla อาจารย์สุรพินก้านเพชรนะครับมือนี้ก็มีโอกาสไปจัดรายการอยู่ข้าวหนึ่งนะครับทีมงานภูมิใจไทยข้อวังนะครับมือนี้เห็นน้องไส้มาอีกท่านหนึ่งนะครับสารวัตรลุงนิรันดร์ พันตำรวจโทลุงนิรันดร์ทองเกษมสกุลมาจากอำเภอกุดจุ่มผุนนะครับจากสภ.คำพะกูดกามาคือกันหลายๆท่านเดินทางไกลทางไกลมาเอามืออื่นพอๆกันสำหรับมือนี้ พี่น้องเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ